สวัสดีค่ะทุกคนโหนี้คือดูหน้าดูผมและดูชุดนี้คือตรุษจีนแน่นอนล้านเปอร์เพราะว่า vlog นี้เนี่ยเบลจะมาสอนแต่งหน้าและจะมาสอนทำผมนะจ๊ะ
คือง่ายมากมาก
เอาจริงหน้าและผมนี่คือง่ายก็สามารถที่
ออกไปล่าอั่งเปาได้เลย
อุ้ยเหนื่อยมาก เอาจริงๆไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้นะ คือลุคเนี้ยอาหมวยสุดๆอะไอแต่ก็คือต้องแต่งเนาะไม่งั้นเขาจะนึกว่า เอ๊ะนี่มันตรุษจีนหรือว่ามันฮาโลวีนน่ากลัวจังเลยอะแต่งหน้าเถอะตรุษจีนของเรา ก็จะเริ่มมาจากการที่เราก็จะต้องใช้คอนซีลเลอร์กันนะ คือเบลเนี่ยจะเป็นประเภทที่ไม่ชอบใช้รองพื้น ไม่ได้คิดว่าตัวเองผิวดีอยู่แล้วนะ แต่จะมีความรู้สึกว่าบางทีหน้ามันไม่กินรองพื้นแล้วหน้ามันลอยหรืออะไรแบบนี้ไง ก็คือตั้งแต่เด็กก็เลยจะรู้สึกว่าเออ งั้นฉันก็ไม่ใช้รองพื้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์เอา ตบใดๆ ตรงที่แบบเป็นรอยสิวนะคะทุกคน ก็คือตบลงไปเบาๆ ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมาก เป็น natural look แบบตรุษจีนปะโอเคเราจะมาเริ่มกันที่คิ้วก่อน เราเขียนเป็นฝุ่นๆที่โครงคิ้ว แปรงอันนี้นะคะ เป็น Real Technique นะคะ ตัวนี้เลย สีก็จะเป็นนี่คือใช้แบบจะหมดแล้วอะ เป็นของคลินิกก็อันนี้คือเป็นสีที่คุณแม่ซื้อมาให้ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออสีนี้มันพอใช้ได้ แต่ว่ามันอาจจะเข้มไปหน่อย แต่ก็คือเราสามารถที่จะปัดให้มันแบบเบาๆ ฟุ้งๆได้ อ่ามาแล้วดินสอเขียนคิ้วแต่ว่าสำหรับเบลบอกว่ามันเข้มไปหน่อย แต่ว่าด้วยสีผมนะตอนนี้คือเบลไม่ได้ทำสีผมเลยไงโค้งคิ้วตรงนี้โค้งคิ้วข้างล่างนะคะ เราอยากให้คิ้วมันแบบตรงๆ นี่น้องมา ซึ่งน้องก็จะต้องมีหัวข้างหน้าด้วยนะคะ นิดเดียว นิดเดียว มาลงแก้มมันก่อนกูชอบตัวนี้มากก็คือจะเป็น CanMake โอ้โหใช้จนแบบเนี่ยสี ซี แอล ศูนย์ ห้า นะคะ เนื้อครีมครีมหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นฝุ่น โฟร์ ยู ทู อุ๊ยอันนี้คือชอบแบบชอบมาก ใช้จนจะหมดแล้วดูสิ เป็นสี เอส สาม นะคะ ปัดตรงโหนกตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ด้วยความที่เราเป็นหมวยเนี่ย เอาจริงๆแล้วเราแต่งยังไงคือก็หมวย แต่ว่าคือเบลอะเบลว่าเบลชอบแต่งให้มันแบบ หมวยมีความแบบน่ารักนิดนึง เพราะด้วยชุดเราอะเราก็จะใส่ชุดสีแดงอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะแบบแต่งตาเบาๆ แก้มไม่ต้องเยอะมาก ซึ่งตาเนี่ยเบลก็จะแต่งออกเป็นโทนชมพูชมพูหน่อย ซึ่งเบลจะใช้ของอันนี้นะคะ อ่ะหนึ่งสองสามไป <laughs> ชอบมาก คือเราชอบสีนี้มาก สองสีนี้นะ ชมพูชมพูหน่อย มีความแบบ glitter เล็กๆ ไปรับอั่งเปา ใช้หัวแปรงแบบนี้นะคะ เป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อย อายไลเนอร์คือเราจะใช้ของ So Glam นะคะแต่เพราะว่ามันไม่เลอะมันไม่เป็นแพนด้าเหมือนที่เคยรีวิวไว้ คือมันแบบดีมาก เขียนแบบว่าให้ชิดเอาขนตานิดนึง นี่อาหมวยหมวยปะล่ะ นี่พอมาอวยอหมวยสุดๆ ใครจะสู้ฉันได้เพราะฉันหมวยมาก <laughs> เออหมวยมากจริงๆ ได้อั่งเปาเยอะชัวร์ทุกคน แล้วแล้วลุคนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะติดขนตาปลอม ปัดขนตาล่าง เก็บกรอบหน้า เราก็จะไปล่าอั่งเปากันนะ เวลาติดขนตาเนี่ย เราก็จะดันตรงกลางเนี่ยนะคะ ให้มันแบบขึ้นไปเพื่อเปิดรับม่านลูกตาให้มันดูสวย
หางตาก็จะแบบกดลงนิดนึงหัวตากดลงนิดนึงอย่างเงี้ย
ปัดขนตาล่าง เก็บกรอบหน้ากันนิดนึงนะจ๊ะ ซึ่งก็จะใช้เป็นแม็กตัวนี้ เราใช้แปรงอันเดิม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรใช้แปรงอันเดิมจริงๆมันต้องมีแปรงของมัน แต่ว่าความมนัญญา ก็สามารถที่จะใช้แปรงอันเดิมก็ได้ ก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้นะคะ ท้ายสุดแต่ยังไม่สุด เดี๋ยวเราจะปัดทรงคิ้วกันนิดนึง คิ้วก็จะดูฟุ้งขึ้น ซึ่งปากวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นลิปมันลงไปก่อนเนาะ ที่ชาม ผักลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้ตัวมัมมอนนะคะ มัมมอนแท่งนี้ที่เบลเคยรีวิวไปว่าอยู่ในติดในกระเป๋าของเบลตลอดนะคะ สี สามสิบ นะคะ Crush Red นะคะ ทินข้างในแป๊บแป๊บแป๊บแอบข้างในนะคะ อืม อืม ปัดเงาด้วยนะคะ ด้วยแม็กตัวนี้นะคะ ไป ปัดเงาเพิ่ม shimmer ให้กับโหนกแก้มนิดนึง คือมนัญญาจะใช้แบบตัวเดียวไม่ได้ไง คือมนัญญาเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้แปรงแบบอันเดียว แต่ก็คือจะแบบเบาๆเอาเอาเบาๆ ปัดเบาๆ จริงๆมันจะต้องเป็นแปรงเหมือนไม้กวาดอะ อ่ะตัวปังกะละมังหม้อ ปล่อยก่อน ผม เราจะทำแบบนี้นะคะ แสกกลาง อันนี้ก็ถักอีกข้างหนึ่งนะคะ ถักเปียไป นะ เปียก้างปลา อันนี้ตอนเด็กๆอ่ะจริงๆก็ถักไม่เป็น แต่ว่าที่ถักเป็นอ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆที่ก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมก็คือต้องให้พี่สาวใช่ปะ ถักเปียให้ แต่วันไหนที่ทะเลาะกันอ่ะ นางก็จะจิกหัวกระชากหัวจิกดึงดึงแรงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่แบบไปฟ้องแม่ใช่ไหมแม่ก็จะบอกว่าเรานั่นแหละที่นั่งไม่อยู่เฉยๆพี่เขาก็เลยแบบต้องทำแรงๆแบบอ้าว อ้าว คือแม่ แม่ไม่เข้าข้างเลยแต่คือใจนะเพราะว่าโดนพี่จิกหัวเพราะว่าพี่แกล้งเรา <laughs> อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงก็เลยหัดถักเปียเองก็เลยเนี่ยได้มาก้างปลาก้างปลาฉันก็รอดแล้วไปโรงเรียนแหม อ่ะเนี่ยด้วยความที่ผมสั้นนะจ๊ะฉันก็ติดขึ้นไปอย่างนี้เลยจ้ะ เอาจริงแม่ควรที่จะรู้ว่าพี่ชอบจิกหัวตอนเด็กๆจิกหัวจิกหัวจิกยิ่งเวลาถักแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาถักตะขาบอะโห พี่จิกหัวหนักมากกระชากทุกคนรู้ดีอ่ะอีพี่เบลก็รู้ดี พี่เบลนี่ก็คือตัวโดนจิกเหมือนกันเลย ฉันเป็นคนโดนกระทำนี่ สาว สำหรับใครที่กำลังมองหาลุคตรุษจีนอยู่นะคะ ว่าจะแต่งหน้าทำผมยังไงดี ก็อย่าลืมเอาลุคที่เบลสอนไปทำกันดูนะคะ เจอกัน vlog หน้า bye bye ซินเจียยู้อี่ ซินหนี่ฮวดไช้ทุกคนเลยขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆนะคะ